สวัสดีครับพี่น้อง คุณกำลังอยู่ในซีรีส์ ก้าวสู่ชีวิตอัศจรรย์ด้วยการเฝ้าเดี่ยวจากพระคัมภีร์สดุดี วันนี้เรามาถึงบทที่ เจ็ดสิบ เป็นบทที่สั้นที่สุดบทหนึ่งในชุดสดุดีของดาวิดนะครับ ถ้าคุณเคยหมดแรง หมดใจ และหมดน้ำตา คุณจะรู้เลยว่าบทนี้ไม่ได้สั้น เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เป็นเพราะ มันเป็นช่วงที่หนักหนาสาหัสสุดๆในชีวิต มันจึงพูดยาวไม่ไหวไงล่ะครับ บทนี้เป็นคำอธิษฐานฉุกเฉินของกษัตริย์ดาวิดที่เปิดเผยสภาพจิตใจของคนที่ไม่มีแรงจะอธิษฐานยาวๆอีกต่อไปนะครับ ผมจะสรุปเป็นท่อนๆดังนี้นะครับ ท่อนที่หนึ่ง ในข้อหนึ่งดาวิดอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้าขอทรงช่วยข้าพเจ้าด้วย ข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงรีบมาช่วยข้าพเจ้าด้วยเถิด นี่ก็เป็นคำอธิษฐานของคนที่มาถึงจุดสุดๆก็คือไม่ไหวแล้ว ไม่ใช่เพราะขาดความเชื่อนะครับ แต่เพราะเชื่อจนหมดแรงแล้ว แต่ก็ยังร้องหาพระเจ้าด้วยความหวัง คุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบดาวิดตอนนี้ไหมครับ มาถึงจุดที่ร้องกับพระเจ้าทำนองว่า ลูกไม่ไหวแล้วพระองค์รีบมาช่วยลูกเร็วๆ ลูกจะตายอยู่แล้ว พี่น้องที่รักถึงตรงนี้พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพันธสัญญาใหม่โรมบทที่แปดข้อยี่สิบหกที่ท่านเปาโลกล่าวว่า แต่พระวิญญาณทรงช่วยเราในความอ่อนแอของเรา เพราะเมื่อเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานขอสิ่งใดตามที่ควรจะขอ แต่พระวิญญาณเองทรงวิงวอนเพื่อให้เรา ด้วยเสียงคร่ำครวญที่ไม่อาจบรรยายเป็นคำพูดได้ พี่น้องครับเสียงคร่ำครวญในโรมบทที่แปดข้อยี่สิบหก ก็ไม่ใช่หมายถึงภาษาแปลกๆที่พูดออกมาอย่างไม่เป็นภาษามนุษย์นะครับ คือในบริบทของโรมบทที่แปด ท่านเปาโลกำลังพูดถึงการคร่ำครวญถึงความปรารถนาที่ออกมาจากส่วนลึกของจิตใจของเรา มันลึกมากจนเราไม่สามารถที่จะเรียบเรียงเป็นถ้อยคำภาษาพูดออกมาได้ คุณเคยเป็นไหมครับ บางครั้งคุณก็เจ็บปวดจี๊ดในใจจนพูดไม่ออก พูดออกมาเป็นคำไม่ได้เลย แต่ว่าข้างในก็ยังคร่ำครวญไม่หยุด นั่นแหละครับคือความหมายคล้ายๆดาวิดตอนนี้ สำหรับคริสเตียนเราเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่ในร่างกายเรา ดังนั้น พระองค์ก็รู้จักและรู้ใจเราที่สุดว่าเรากำลังต้องการอะไรนะครับ พระองค์ก็จะแปลความต้องการลึกๆที่สุดของเรา และอธิษฐานต่อพระเจ้าแทนเรานะครับ คือมันสุดๆที่สมองของเราจะคิดคำพูดอะไรออกมาได้ แต่พระวิญญาณก็ยังรู้จิตใจของเราและอธิษฐานแทนเรา ซึ่ง ก็ไม่ได้บรรยายออกมาเป็นคำพูด เพราะฉะนั้น ผมขอหนุนใจพี่น้องว่าถ้าคุณตกอยู่ในอาการเดียวกับดาวิดก็คือกำลังทุกข์ยากลำบากสุดๆจนพูดไม่ออกเลย ก็ไม่ต้องพยายามที่จะใช้สมองขบคิดคำพูดที่จะอธิษฐานนะครับ ก็แค่บอก พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวคุณว่า คือปล่อยใจที่เจ็บปวดให้กับพระองค์แล้วขอให้พระองค์อธิษฐานแทนคุณ แล้วพระองค์ก็จะแปลความต้องการลึกๆที่สุดในจิตวิญญาณของคุณ ออกมาเป็นคำอธิษฐานที่สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระบิดา และอธิษฐานวิงวอนแทนคุณตลอดนะครับ ในท่อนที่สองคือข้อสองและข้อสาม ดาวิดก็กล่าวต่อไปว่า ขอให้บรรดาผู้ที่ฆ่าฆ่าข้าพเจ้าอับอายและถอยกลับไป ขอให้ผู้ที่ชอบใจในการทำร้ายข้าพเจ้าจะต้องอับอาย ขอให้ผู้ที่พูดว่าฮ่าฮ่าจะต้องถอยกลับไปเพราะความอับอายของเขาเถิด พี่น้องที่รักตรงนี้ดาวิดกำลังพูดถึงศัตรูที่บางครั้งไม่ใช่แค่มนุษย์ที่เป็น ตัวเป็นตนจริงๆนะครับ แต่มันหมายถึงคำพูดถ้อยคำที่ฝังลึกแล้วก็ตามมาหลอกหลอน แล้วก็ทำให้เกิดความหวาดกลัวในใจที่จะต้อง ต่อสู้อยู่ตลอดทุกคืน และเสียงพวกนั้นก็หัวเราะใส่แล้วก็พูดไม่หยุดว่าแกมันล้มแล้วพ่ายแพ้แล้ว อย่าคิดลุกขึ้นมาสู้อีกเลย แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงเอเฟซัสบทที่หกข้อสิบสอง ที่ท่านเปาโลกล่าวว่า เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์ที่มีเนื้อหนังและเลือด แต่ต่อสู้กับอำนาจแห่งความมืดในโลกนี้ พี่น้องที่รักท่านเปาโลกำลังเปิดเผยถึงเบื้องหลังของการต่อสู้ในชีวิตจริง เวลาเราเจอปัญหาอาจจะเจอคนขัดใจ เจอคนทำให้เราเจ็บปวด เจอคนข่มเหง เจอเจ้าหนี้ทวงหนี้ หรือเอ่อพูดจาทำร้ายจิตใจเรา ท่านเปาโลบอกว่าคริสเตียนจะต้องมี mindset ใหม่ก็คือ อย่าไปมองว่าเขาคือศัตรูนะครับ เพราะว่า เบื้องหลังการเคลื่อนไหวลบๆใส่เราเหล่านั้นมันเป็นอำนาจฝ่ายวิญญาณที่ตาเรามองไม่เห็น และพยายามขัดขวางสิ่งดีในชีวิตของเรานะครับ คนที่ข่มเหงหรือทำร้ายเราก็ถูกใช้เป็นเครื่องมือ เอ่อ และตัวการที่แท้จริงมันอยู่ในมิติที่ตามองไม่เห็น ท่านเปาโลกล่าวว่ามันก็คืออำนาจของความมืด คือเราไม่ได้ต่อสู้กับหัวหน้าหรือเจ้านายที่เอาแต่ใจ เราไม่ได้ต่อสู้กับลูกค้าที่เรื่องมาก เราไม่ได้ต่อสู้กับเจ้าหนี้ที่โทรมาทวงยิกยิก เราไม่ได้ต่อสู้กับญาติพี่น้องที่พูดจาทิ่มแทงจิตใจ แต่เรากำลังต่อสู้กับใครครับ แท้จริงแล้วเรากำลังต่อสู้กับ เทพผู้ขอบผู้ครอบครองนะครับ ท่านเปาโลกล่าวว่าเทพผู้ครอบครองมันหมายถึงในโลกฝ่ายวิญญาณเป็นผู้ที่มีอิทธิพลในระดับสูงนะครับ และเราต่อสู้กับพวกมีอำนาจหมายถึงต่อสู้กับระบบหรือโครงสร้างการปกครองที่ถูกครอบงำด้วยความชั่ว ต่อสู้กับเจ้าโลกแห่งความมืด ตรงนี้ก็หมายถึงความเชื่อผิดๆความคิดล่อลวงทั้งหลาย ต่อสู้กับวิญญาณชั่วในโลกฝ่ายวิญญาณ ซึ่งก็หมายถึงการโจมตีฝ่ายวิญญาณที่พยายามทำให้เราหมดไฟถอดใจแล้วก็แตกแยกนะครับ ทำไมท่านเปาโลย้ำว่าคริสเตียนเราจะต้องมีความเข้าใจเรื่องนี้อย่างถูกต้อง นั่นก็เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าเรากำลังต่อสู้กับใคร เราก็จะพุ่งเอาพลังของเราทั้งหมดไปผิดที่นะครับ คือมัวไปพยายามสู้กับมนุษย์ แทนที่จะสู้ในมิติฝ่ายวิญญาณ บางคนก็หมดเรี่ยวหมดแรงเพราะมัวไปสู้กับลูกค้า มัวไปสู้กับเจ้าหนี้ มัวไปสู้กับญาติพี่น้อง ทั้งๆที่ควรจะอธิษฐานขจัดวิญญาณแห่งความหวาดกลัว และวิญญาณแห่งความแตกแยกใน ที่บงการอยู่เบื้องหลังนะครับ บางคนก็สูญเสียความสัมพันธ์กับคนใกล้ชิดใกล้ตัว เพราะมัวไปต่อสู้กับมนุษย์คนรักภายในครอบครัวตัวเอง แทนที่จะอธิษฐานให้พระเจ้าจัดการทำลายอำนาจแห่งความมืดที่กำลังครอบงำอยู่ในบ้าน คือเราต้องรู้ทันนะครับ เรารู้ว่าศัตรูแท้จริงของเราคือใคร แล้วก็สวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อจะต่อสู้กับอำนาจแห่งความมืดที่ตามองไม่เห็นนะครับ ในท่อนที่สามคือข้อสี่ ดาวิดก็กล่าวต่อไปว่า ขอให้บรรดาผู้ที่แสวงหาพระองค์ ชื่นบานและเปรมปรีในพระองค์ ขอให้ผู้ที่รักความรอดของพระองค์พูดว่า ขอพระเจ้าทรงยิ่งใหญ่เถิด เสมอ พี่น้องที่รักดาวิดเลือกที่จะ ยกสายตาของเขาขึ้น แม้ในวันที่แย่ที่สุด เขาบอกกับตัวเองว่า ถึงวันนี้ชีวิตฉันจะยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไร แต่พระเจ้าก็ควรจะได้รับการสรรเสริญอยู่เสมอ พี่น้องครับ การสรรเสริญพระเจ้าในวันที่ยังเจ็บปวด ยังทุกข์ยากลำบาก หรือยังขัดสน มันก็คือเสียงแห่งความเชื่อที่กลั่นออกมาจากจิตใจ ที่มั่นคงต่อพระเจ้าที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพันธสัญญาใหม่ ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้า ข้อ สิบหกถึงสิบแปด ที่ท่านเปาโลกล่าวว่า จงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละคือน้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย เห็นไหมครับพี่น้อง ความหมายที่แท้จริงก็คือแม้คริสเตียนเราอาจจะอยู่ในภาวะเจ็บปวดหรือทุกข์ยากลำบากขัดสนแค่ไหนก็ตาม ท่านเปาโลก็หนุนใจให้พวกเรายังคงชื่นชมยินดีอยู่เสมอ และขอบพระคุณพระเจ้าในทุกกรณีนะครับ เพราะว่ามันคือน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ เมื่อคุณทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้ว คุณก็จะมีสันติสุขลึกๆอยู่ภายใน แม้คุณจะสรรเสริญด้วยเสียงที่สั่นและเบาเพียงใด พระเจ้าก็ทรงฟังเสียงสรรเสริญของคุณเสมอ เพราะการสรรเสริญพระเจ้าในวันที่มืดมิด มันมักจะกลั่นออกมาจากส่วนลึกในใจที่แท้จริงยิ่งกว่าการสรรเสริญในวันที่ท้องฟ้าสดใสนะครับ ท่อนที่สี่ในข้อห้า ดาวิดก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นคนยากจนและขัดสน แต่ ข้าแต่พระเจ้าขอทรงรีบมาช่วยข้าพเจ้าเถิด พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยและผู้ปลดปล่อยของข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขออย่าทรงล่าช้าเลย พี่น้องที่รักนี่ก็เป็นเสียงสุดท้ายของบทสดุดีบทนี้นะครับ ไม่ใช่เสียงของคนสิ้นหวังหมดศรัทธา แต่เป็นเสียงของคนที่ยังเหลือเพียงความศรัทธาเท่านั้นเป็นความหวังสุดท้ายนะครับ แล้วเขาก็ยังยึดแน่นกับพระเจ้า แม้ไม่มีอะไรจะเหลืออยู่เลย แล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทำให้ผมระลึกได้ถึงพันธสัญญาใหม่สองโครินธ์บทที่สิบสองข้อเก้าที่ท่านเปาโลกล่าวว่า พระคุณของเราก็เพียงพอสำหรับเจ้าแล้วเพราะฤทธิเดชของเราก็สำแดงในความอ่อนแอได้อย่างเต็มที่ พี่น้องที่รักเมื่อคนไม่มีอะไรเหลือแล้วแต่ยังยกมือขึ้นสรรเสริญพระเจ้าได้นั่นก็แปลว่าคุณยังมีทุกสิ่งที่คุณต้องการอยู่นะครับ เพราะว่าอะไรก็เพราะพระคุณพระเจ้านั้นก็มีเพียงพอเสมอสำหรับผู้ที่มีความหวังในพระองค์นะครับ เอาละครับถึงตรงนี้ให้คนหยุดชั่วขณะและอธิษฐานถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า ในการเฝ้าเดี่ยวสดุดีบทนี้มีเรมาพิเศษอะไรบ้างที่พระองค์ต้องการจะบอกคนหรือไม่อย่างไรครับ สำหรับผมเรมาที่ได้รับก็คือ บางครั้งคำอธิษฐานที่สั้นที่สุดมันกลับเข้าไปถึงพระทัยของพระเจ้ามากที่สุดนะครับ เพราะพระองค์ไม่ได้สนใจแค่คำอธิษฐานสวยหรูยืดยาวแต่พระองค์ประทับใจในหัวใจที่ร้องคร่ำครวญว่าช่วยด้วยช่วยด้วยพระเจ้าหลายๆครั้ง คำอธิษฐานเร่งด่วนสั้นๆที่กลั่นออกมาจากหัวใจที่ต้องการพระองค์อย่างแท้จริง มันจะดึงดูดความสนใจของพระองค์มากยิ่งกว่าคำอธิษฐานยืดยาวสวยหรูนะครับ พี่น้องครับจากประสบการณ์การเป็นคริสเตียนมา ยี่สิบห้า ปีของผมผมเองก็เคยมีอาการคล้ายๆดาวิดในตอนนี้นะครับ คือเคยเจอกับปัญหาที่หนักหนาสาหัสใหญ่โตจนสมองตื้อไปหมดขบคิดอะไรไม่ออก คิดถ้อยคำที่จะอธิษฐานต่อพระเจ้าก็คิดไม่ได้เลย แม้แต่จะภาวนาพระวจนะก็ยังคิดไม่ออก แต่สิ่งเดียวที่ผมทำได้ก็คือพูดสั้นๆว่า ช่วยด้วยพระเจ้าช่วยด้วย คือผมก็พูดได้แค่นี้ไปทั้งวันนะครับ แล้วการอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นปัญหาที่รู้สึกว่าใหญ่โตมากมายมันก็ค่อยๆคลี่คลายไปทีละเปราะทีละเปราะอย่างคาดไม่ถึงนะครับ ซึ่ง ผมก็เคยเชื่อว่ามันเป็นเพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้อธิษฐานแทนผมในรายละเอียดนะครับ คือผมไม่ได้ใช้สมองขบคิดถ้อยคำว่าผมจะพูดอะไรนะครับผมก็พูดสั้นๆแค่ว่า ช่วยด้วยพระเจ้าช่วยด้วยช่วยด้วยพระเจ้าช่วยด้วยผมก็พูดอย่างนี้ไปตลอดทั้งวันนะครับ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็อย่างรู้ได้ว่าผมต้องการอะไรและก็ได้อธิษฐานต่อพระบิดาแทนผมนะครับ พี่น้องที่รักถ้าคนอธิษฐานขอความช่วยเหลืออะไรบางอย่างแล้ว พระเจ้าตอบว่าเราจะไม่เอาหนามในเนื้อของเจ้าออกแต่เราจะอยู่กับเจ้าดูแลเจ้าในทุกบาดแผล คือแบบนี้นะครับบางครั้งคำตอบจากพระเจ้าอาจจะไม่ใช่การแก้ปัญหาให้กับเราในทันทีทันใด แต่เป็นการทรงสถิตอยู่ด้วยนะครับอย่างลึกซึ้ง ภายใต้ความเจ็บปวดและทุกข์ยากลำบากของเรา คือเราอยากจะให้พระองค์นำปัญหาออกไปโดยเร็วแต่บางครั้งพระองค์ก็เลือกที่จะ ลบเอาความหวาดกลัวร้อนรุ่มกระวนกระวายภายในใจของเราออกไปซะก่อน คือเราอยากจะให้พระองค์แก้ไขเปลี่ยนแปลงสถานการณ์แต่พระองค์กลับพูดว่าพระคุณของเราก็มีเพียงพอแล้วสำหรับเจ้า คุณอาจจะถามว่าแล้วพระคุณนั้นอยู่ตรงไหนพี่น้องที่รัก มันก็อยู่ในวันที่คุณ ยังไม่ล้มลงไงล่ะครับ แม้ว่าจะเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบากที่สุด มันก็ยังอยู่ในลมหายใจที่คุณยังอธิษฐานได้ แม้ใจจะสั่น และเต็มไปด้วยความเครียดความวิตกกังวลหวาดกลัว แต่มันก็ยังอยู่ในน้ำตาที่ไหลตอนที่คุณนมัสการพระองค์ตามลำพังนั่นเอง ซึ่งคุณก็สัมผัสได้ว่าคุณไม่ได้อยู่ลำพังคนเดียว พระเจ้าไม่ได้ปิดหูปิดตาเวลาคุณร้องไห้ พระองค์นั่งอยู่ข้างๆคุณ บางทีก็เงียบไปด้วยกันนะครับ แล้วพระองค์ก็ค่อยๆเอาพระหัตถ์โอบกอดใจของคุณไว้แบบที่ไม่ต้องพูดอะไร แต่หัวใจของคุณก็รับรู้ว่าพระองค์ยังรักคุณอยู่ แม้คุณจะเจ็บปวดและทุกข์ยากลำบากอยู่ก็ตาม พระเจ้าไม่เคยบอกว่าเราจะอยู่กับลูกในวันที่ลูกเข้มแข็ง แต่พระองค์บอกว่าลูกเอ๋ย ฤทธิเดชของเราจะสำแดงในวันที่เจ้าอ่อนแอที่สุด พระองค์กล่าวว่าลูกเอ๋ย ถ้าเจ้ายังยืนอยู่ได้ในความทุกข์ยากลำบากอย่างสาหัสสุดๆ แม้ชาวโลกจะไม่เห็นความเก่งกาจของเจ้า แต่พวกเขาจะเห็นความงดงามของพระคุณของเราที่ไหลผ่านเจ้าออกไปสู่สายตาพวกเขา พี่น้องที่รักพระเจ้าไม่ได้ต้องการภาชนะที่ perfect สมบูรณ์ แต่พระองค์ต้องการภาชนะที่ยอมให้พระคุณของพระองค์ไหลผ่านได้ และในรอยร้าวของภาชนะนั่นเอง พระองค์ก็จะส่องแสงออกมา อาเมนไหมครับพี่น้อง เอาล่ะครับ ถึงตรงนี้มาร่วมสนุกกัน ให้คนพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ คำถามก็คือ เมื่อชีวิตต้องการคำว่าช่วยด้วยมากกว่าคำเทศนา คุณเคยอธิษฐานแบบสั้นๆลึกๆ และจริงใจสุดๆ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ครับ หรือคุณพยายามที่จะปั้นแต่งคำพูดคำอธิษฐานให้ไพเราะ ทั้งๆที่ใจก็แค่อยากจะร้องว่าช่วยด้วย พระเจ้าช่วยด้วย ช่วงเวลาใดในชีวิตที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้าใจความเหน็ดเหนื่อยทุกข์ยากลำบากของคุณ และตอนนั้นคุณเลือกทำอะไรต่อหน้าพระเจ้า ใครหรืออะไรในชีวิตคุณตอนนั้น ที่กำลังทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีศัตรูโดยไม่ได้มีดาบหรือเอ่อปืนอยู่ในมือ มีเสียงไหนที่ดังก้องในใจของคุณ ที่พยายามบอกว่าแกไม่ดีพอ พระเจ้าไม่ช่วยหรอก หรือจะไปหวังอะไรอีก คุณเคยสั่งให้เสียงเหล่านั้นจงถอยออกไป เหมือนที่ดาวิดอธิษฐานตอนนี้ไหม คุณเคยคิดไหมว่าการที่พระเจ้ามาช่วยล่าช้ากว่าที่คนคาดหวัง อาจไม่ใช่เพราะพระองค์ช้า แต่อาจเป็นเพราะพระองค์กำลังเตรียมบางอย่างในใจของคุณให้ยิ่งใหญ่พอที่จะรับพระพรอันยิ่งใหญ่ที่จะตามมา การที่คุณยังร้องสรรเสริญพระเจ้า ตอนที่ยังไม่ได้รับคำตอบ มันสะท้อนอะไรในใจของคุณที่แม้คุณเองก็ไม่รู้มาก่อน สุดท้ายถ้าวันนี้คุณพูดกับพระเจ้าได้เพียงหนึ่งประโยคสั้นๆ คุณจะพูดว่าอะไร และคุณอยากให้พระองค์ตอบกลับมาว่าอะไร ให้คุณทบทวนคำถาม และพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ พรุ่งนี้เราจะมาเข้าเฝ้าพระเจ้าด้วยกันต่อในบทถัดไป เรามาถึงเกือบครึ่งทางของหนังสือสดุดีแล้วนะครับ อย่าพลาดติดตามอย่างต่อเนื่องไปด้วยกันจนจบ เพื่อชีวิตคุณจะไม่ขาดการอัศจรรย์เลย และคุณจะกลายเป็นท่อพระพรใหญ่ไปสู่ผู้คนในวงกว้างมากมายได้ พระเจ้าอวยพรครับ